พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเยือนแผ่นดินใต้ครั้งแรก นับจากวันนั้น วันแล้ววันเล่า ทั้งสองพระองค์ได้ทรงงานกรำแดดไอฝน เสด็จพระราชดำเนินไปช่วยเหลือราษฎร โดยองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมุ่งไปที่การแก้ไขปัญหาหลัก น้ำ ดิน และเกษตรกรรม ในขณะที่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงสนองพระบรมราโชบาย ในการดูแลเรื่องของอาชีพเสริม การศึกษา สุขภาพอนามัย ความเป็นอยู่และสภาพแวดล้อมโดยทั่วไป หลากหลายแนวพระราชดำริเหล่านี้ ได้นำมาสู่แนวทางของการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบก กับการสร้างความมั่นคงให้บังเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย
ในการที่ทั้งสองพระองค์เนี่ยเสด็จไปทรงงานที่พื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยทั้งหลายจังหวัดด้วยกันทรงมี พระตำหนักทักษิณวชินิเวศ ที่จะทรงประทับได้ทรงงานเนี่ยแต่ละปีเนี่ยในช่วงปลายปลายปีเนี่ยท่านจะไปเป็น ผมจำได้ว่ากว่าสามสิบปีมาแล้วที่ท่านทรงทำที่ผมเน้นตรงนี้ก็เพราะว่าแนวทางที่ท่านพระราชทานไว้ที่ภาคใต้เนี่ยก็เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปัจจุบันนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยท่านทรงไป ทรงงานมากมายนะครับ งานศิลปาชีพในภาคใต้เนี่ยได้ทรง ริเริ่มดำเนินการมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงที่สำคัญที่เราเห็นเลยคือโครงการ ปักผ้าของของ ประชาชนในภาคใต้โดยเฉพาะยิ่งสุภาพสตรี ซึ่งซึ่งได้ทำได้อย่างสวยงามมากอันนี้อันนี้เห็นเด่นชัดนะครับแนวทางดังกล่าวนี้ ท่านได้ทรงทำที่ผมเน้นว่าไปเกี่ยวข้องความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้ก็คือว่า คำว่าเอาการเมืองไป แก้ปัญหาไม่ใช่ใช้การทหารไปแก้ปัญหาที่ภาคใต้ ต้นแบบจริงๆเนี่ยมาจากพระองค์ท่านพระองค์ท่านเนี่ยทรงไปดูแล ทั้งการเป็นอยู่ของประชาชนเรียกว่าเอาการพัฒนาเข้าไปในพื้นที่นะครับ ในเรื่องของการทำมาหากิน ในเรื่องของ การแก้ปัญหาที่ทำกินไม่ได้เช่นป่าพรุเป็นต้นพระองค์ท่านก็ได้แก้ปัญหาให้ สมเด็จพระนางเจ้าท่านก็ทรงเอา พรสวรรค์ของคนพื้นที่ภาคใต้ขึ้นมาที่เราเห็นโด่งดังประการหนึ่งที่เราลืมพูดถึงกันไป ก็คือเรื่องของ กระเป๋าย่านลิเภา นะครับท่านทรงเอาทรัพยากรธรรมชาติ เอามาทำจะเป็นงานศิลปะ แล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของของของศิลปาชีพของภาคใต้แล้วก็นำมาถึงโครงการอื่นๆมีดินเครื่องปั้นดินเผามีเรื่องของผ้าปักนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็น เราเรียกว่าเป็นต้นแบบของกองทัพบกคือของรัฐบาลที่จะเอาการพัฒนาไปแก้ปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้ในปัจจุบันนี้นะครับที่คือที่มา นอกจากนั้นในปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย พระองค์ท่านทรงได้มีโครงการฟาร์มตัวอย่าง แนวคิดก็คือว่าทำให้ประชาชนเนี่ย สามารถมีอาชีพอยู่ได้ประชาชนที่ยากลำบากจากภัยคุกคามที่ไม่สามารถจะมีดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยพระองค์ท่านก็ทรงเอามาให้ความรู้เอามารวมกันอยู่ป้องกันตนเองให้ได้แล้วก็สามารถที่จะประกอบอาชีพการเกษตรได้นั่นคือโครงการฟาร์มตัวอย่างในปัจจุบันนี้ซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ โครงการฟาร์มตัวอย่างนี้มีสิ่งดีซึ่งซึ่งผมอยากจะเรียนให้ทราบก็คือ ท่านทรงพระราชทานพระเมตตาเนี่ยกับทั้งคนไทยพุทธและไทยมุสลิมอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งสอง ประชาชนชาวไทยพุทธและไทยมุสลิมเนี่ยอยู่ร่วมกันในฟาร์มตัวอย่างประกอบอาชีพตามความรู้หรือว่าทางทักษะหรือทางประสบการณ์ที่ตัวเองมีในพื้นที่ สิ่งนี้เองทำให้ ต่างชาติเนี่ยเขายอมรับว่าการแก้ปัญหาที่ภาคใต้เนี่ยเราไม่ได้ใช้การทหารไปปราบปรามแก้ไขปัญหา เราใช้การพัฒนาอย่างที่ผมเรียนแล้วพื้นฐานนี้มาจากโครงการพระราชดำริที่ทรงทรงมีนะครับทั้งในด้านของการประกอบอาชีพและก็การทำอาชีพเสริมอันนี้เป็นต้นแบบที่เราใช้การแก้ไขปัญหา
พระสูรมวลประชา พากันสุข โรคภัยทุกสางสิ้น
ที่สำคัญแนวพระราชดำริในองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยการสร้างงานพัฒนาอาชีพ วันนี้ได้เป็นดั่งสายน้ำที่รินไหลหล่อเลี้ยงทุกชีวิตบนพื้นแผ่นดินใต้ได้มีขวัญและกำลังใจทำให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในบ้านเกิดต่อไป
ศิลปชีพ งานมอนไหม ผ้ามัดมี ทอจกดี ผ้าปากงามความหลากหลาย
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเห็นถึงความสำคัญของเกษตรกรรมซึ่งเป็นรากฐานของประเทศ ดังนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ทรงมุ่งมั่นการช่วยเหลือเกษตรกรในชนบทเป็นสำคัญ ความกันดารและระยะทางที่ห่างไกลจึงไม่ใช่อุปสรรคสำหรับพระเมตตาห่วงใยประสบกนิกรของพระองค์ พระองค์จึงมีพระราชดำริจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งผลิตอาหารในลักษณะของโครงการฟาร์มตัวอย่างขึ้นในภูมิภาคต่างๆของประเทศ
ป่าทั้งปว ต้องแหนห่วงห่วงลูกหลานผ่านนานไกล
ที่ฉันทำฟาร์มตัวอย่างขึ้นเนี่ยเพื่อสอนชาวบ้านให้สะสมอาหารเพิ่มขึ้น จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องอาหารการกิน อย่างที่สองก็คือ ต้องการให้ ทุกๆคน ที่ข้าพเจ้าพบปะนี้ได้มีอาชีพ ได้มีทางทำมาหากิน คือรับเขาเข้ามา แล้วก็จ่ายเงินให้เขาเป็นลูกจ้างในฟาร์มตัวอย่างนั้น ในเวลาเดียวกันเขาก็เห็น วิธีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงแกะได้ค่าจ้างทุกวัน
แหล่งอาหารพระราชทานไว้ให้ทุกถิ่น
เหนืออื่นใดยังได้พระราชทานโอกาสโดยจ้างชาวบ้านมาทำงานในฟาร์มเป็นทั้งการสร้างอาชีพสร้างรายได้และเป็นการสอนชาวบ้านไปในตัวให้รู้จักวิธีการทำเกษตรอย่างมีประสิทธิผลและยังเป็นการเพิ่มผลผลิตให้มีมากขึ้นเพื่อสะสมสำรองไว้จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องอาหารการกินในอนาคต
ครับผมรู้สึกมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับที่พระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ให้ความสำคัญให้พื้นที่นี้เป็นที่นำรองเพื่อเป็นเกษตรกรได้ทำมาหากิน
เหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เราไม่มีรายได้อะค่ะ อยู่ที่บ้านเป็นแม่บ้านเฉยๆนะคะทำให้เรามีความรู้แล้วก็ไป นำไปประกอบอาชีพที่บ้านได้อะค่ะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ
พระองค์ทรงมอบให้ไปจากฟ้า
และเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้รับสนองพระราชดำริขยายผลกิจกรรมด้านการเกษตรการประมงส่งเสริมการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบปลูกพืชผักปลอดสารพิษ การอนุรักษ์ดินและน้ำด้วยหญ้าแฝกรวมถึงการให้ความรู้ในการแปรรูปผลผลิตทางด้านการเกษตรเพื่อสร้างความมั่นคงในพื้นที่และอาชีพของราษฎรมากยิ่งขึ้น
ค่ะ แต่ก่อนสิมาเฮ็ดงานอยู่ฟาร์มหนองบักเฒ่านี่เนาะค่ะ ก็ มีอาชีพทำนาเนาะค่ะอยู่บ้านก็บ่นอกจากนั้นก็บ่มีอาชีพอิหยังเสริมอีกค่ะก็มีรายได้บ่เพียงพอต่อ การใช้จ่ายนะคะ ก็เลยต้องหางานทำที่นี่พอดีพระสมเด็จพระราชินีนี่ให้หนูมี สร้างเปิดฟาร์มตัวนี้ขึ้นมาสร้างงานให้พวกหนูมีงานเฮ็ดค่ะก็เลยได้มาสมัครงานอยู่นี่ค่ะก็เลยได้เข้ามาเฮ็ดงานตั้งแต่ปีสี่เก้าค่ะ มาเฮ็ดงานตรงนี้เฮ็ดให้พวกหนูมีความรู้ทางด้านการเกษตรได้ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะสามารถเอาความรู้สิ่งนี้ไปใช้อยู่เรือนก็ได้ค่ะไปเอาไปปลูกเฮ็ดรายได้เพิ่มให้เจ้าของค่ะ แล้วก็ จากเดิมที่บ่เคยมีรายได้แล้วก็มีน้อยบ่เพียงพอใช้จ่ายเฮ็ดให้หนูมีรายได้เพียงพอสามารถเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้พร้อมค่ะ